คำเตือน รายการนี้จัดขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีเนื้อหาและคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะจ้าวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องสำนักสล็อตกันนะครับผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ในเกมของค่าย PG กันเหมือนเดิมนะครับกับ Way of the Qilin นะครับวิถีกิเลนนะมาในทุน 1,000 บาทนะครับท่านผู้ชมมาดูกันว่าชะตากรรมวันนี้ของผมจะรอดหรือจะร่วงนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะรับความสนุกสนานกันนะครับผมก็ขอวานท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสำนักสล็อตช่องนี้ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปในอนาคตนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับมาในทุน 1,000 บาทนะครับขออนุญาตเริ่มต้นด้วยที่ bet 50 ไปเลยมาแตกไม่แตกลั่นไม่ลั่นไงผมจะอัพให้ดูเหมือนเดิมนะเดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจกันด้วย โอ้โห30 หมุนเลยดีกว่าวะอุ้ยแรงไป30 หมุนแรงไปเอาสัก30ไป30 หมุนนี่แหละไป แต่ไม่แตกลั่นไม่ลั่นไงก็จับให้ดูนะฝากเป็นกำลังใจกันด้วย15 หมุนแรก ไม่ใส่เทอร์โบ15 หมุนหลังใส่เทอร์โบนะครับแต่จะถึงไหมก่อนนี่ ก็กลัวมันจะดูดหมดอยู่นะครับผู้ชม30 หมุนเหี้ยไม่เข้าเลย โอ้โหไม่มาเลยเหลือ500แล้วครับผู้ชมตอนนี้ เอ้ยมึงมาหน่อยวะ ขอละ โอ้โหใส่เทอร์โบเลย ไม่ไหววะ โอ้โหไม่เข้าเลยว่ะท่านผู้ชมสวยสักทีเถอะว่ะเหลือ200มึงบ้าหรือเปล่าให้มาแตกเนี่ย10โอ้ scatter สวย เมื่อกี้ลุ้น Q ครับท่านผู้ชมเสียดาย ลุ้นวายอยู่ครับ โอ้โหจะจ่ายไม่ได้คูณทีละ39 หมุน ไป โหตัดโชว์ก่อนครับท่านผู้ชมเพื่อความเป็นมงคลสวยอย่างนั้นแหละอุ้ยมีวายใจต่อแล้วเพิ่มมาอีก1หมุน มา1,000อ่ะ มึงก็ชากลงมาเหลือ200มึง <laughs> สวยไป10 แถวแรก ยังได้อยู่ว่ะถุงทอง โอ้โหยังเป็น10ครับผู้ชมคูณ16แล้วนะตอนนี้บวกมา400ว่ะโอ้ไม่ใช่บวกโอ้ย รางวัลรวมเมื่อกี้400ครับผู้ชมแต่สกอร์รวมอยู่ที่500นะ ป้าบเข้าไป เคต่อเจมาเพื่อนแล้วมีบายใจต่อโอ้ไม่ได้ครับ ปาดกลับมาที่เดิมแล้วว่ะ ดอกนี้เน้นๆเยสฟรีเกมพลิกชีวิตครับผู้ชมเกือบขิดบอกเลยว่าเกือบขิด โอ้โหมันต้องอย่างนั้นแหละเอ น่าจะสุ่มให้โดนกว่านี้นะ ถ้าได้10นี่วายจ่ายต่อเลยนะครับผู้ชม โอ้โหไม่ได้แล้วจบแล้ว 1,600 เขาให้แค่ 1,600 เหรอวะ โอ้โหจริง ให้แค่1,600ว่ะ โอ้โห จบอวสาน1,600ครับท่านผู้ชม ก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าคลิปนี้ผมก็จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยส่วนท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะ ไอ้เชี่ยมันจะไม่เข้าจริงเหรอวะมาเคสวย ปาบเอสวยเต็มหน้าไปดิไหลอย่างนั้นแหละมีวายใจต่อสวยได้ทั้งแถบ บทจะมาก็มา 7,000 แล้วครับผู้ชมตอนนี้เชี่ย เอาเรื่องว่า super mega ดอกบวกมา 7,125 บาทนะครับผู้ชม ว้าว ทำเป็นเล่นไป ไหลไป มีวายจ่ายต่อโอ้โหบทจะมาก็มาครับกว่าจะมาได้เนาะรอวอร์มตั้งนานโอ้ยหวายอยู่ไม่ถูกที่ครับผู้ชมบวกมาอีก 5,000 เจดเอาเรื่องจัดๆมาว่ะท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โหโอ้โห แตกหมื่นสวย10ต่อด้วย บีวายใจต่อได้ทั้งแถบอีก ว่ะ 13,000ครับตอนนี้ เอาดิเอาดิ สวยยังได้อยู่ไหลๆไป ไหลๆไป อย่างนั้นแหละมาต่อโอ้โหผัก6,000เชี่ยแม่ง ป้าโถ super mega ไปอีกหนึ่งดอกครับผู้ชมได้มา 61,000โอ้ยว่ะสุดสุดสุดอีดี สุดจริงครับผู้ชม เอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 20,000ไปขอ 20,000ไปมา 20,000โอ้ไม่ถึงครับผู้ชม ไหลไปคิวสวย10มาแถวแรก เต็มหน้าวายเข้าอย่างเยอะล้างจอไปดี 20,000แล้วครับผู้ชมเอต่อโอ้โหมาเป็นแถบ 20,000ตามนัดครับผู้ชม วาดปัดเศษเลย 24,000พร้อม500นี่ผมปัดเลยนะครับผู้ชมถ้าได้ก็ถือว่าดวง ไหลไป A โอ้โหสวย มีวายใจต่อครับผู้ชมเป็น A สวยสุ่มไม่โดน โอ้โหเป็น J ครับผู้ชม 24,000นี่ผมปัดหลักร้อยนะครับผู้ชมไม่ปัดถึงหลักพันนะบอกเลย สวยไหลไป ไม่มาว่ะ10 สวยมีวายใจต่อแน่นอนเต็มหน้าไปอีกเย็ดเคกาบาเศษได้โอ้โหได้เศษมาเพิ่มครับ 34,000แล้ว แตกหมื่น ไอ้ super mega แตกหมื่นเอาเรื่องว่ะเพิ่มดิ bet ร้อย ต้องมานี่โอ้โห scatter แจมแจมไป ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าคลิปนี้ผมก็จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วย ว่ะ 34,000เอาเรื่องว่ะ โอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ย ป้าบเพิ่มมา1หมุนไม่จ่ายว่ะท่านผู้ชม โอ้ เริ่มมาแล้วเพิ่งวอร์มครับ bet 100เพิ่งวอร์มเสร็จครับโอ้โหแต่ไม่ไหลว่ะท่านผู้ชมได้มาแค่500เพิ่มมาอีก1หมุนขอเน้นๆไปเพื่อน โอ้โหเพิ่มมาอีก1หมุนอีก ไม่มาเลยว่ะ มาว่ะไหลไป เต โอ้โหเป็น10ครับท่านผู้ชม bet สูงไปเพราะว่ามันไม่จ่ายเลย เอาจริง ป้าบเข้าไป เคต่อ มาว่ะ มาว่ะ 1,400อ่ะ 1,100ครับท่านผู้ชมตอนนี้ 2,400แล้ว เย็ดเคผมว่า มีหนักกว่านี้แน่นอนโอ้โหรอบสุดท้ายป้าบเข้าไป 6,000 อีเหี้ย 43,000 ก้อนโตไป1ดอกครับ จบคูณ22เจอเข้าไปดิ กาปาดเศษครับผู้ชมเอาเป็นว่าพอแค่นี้ดีกว่านะครับผู้ชม ปาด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  โอ้โหพอครับตามนั้นนะครับผู้ชมเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะครับผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยส่วนท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ช่องสำนักสล็อตก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ ปาด 43,000 เอาดิ สุดยอด